ซัมบอ แกงลีผี และแขวงเมืองนครจำปาสักฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงมีนายทหารบัญชาการโดยร้อยเอกโทรือร้อยโทปรุโยและร้อยตรีโมโซคุมทหารยวนและเขมรมีกำลังพล400คนเรือ33ลำ พร้อมด้วยศาสตราวุธยกเป็นกระบวนทัพขึ้นมาตามลำแม่น้ำโขงเข้ามาในพระราชอาณาเขตสยาม ทำการขับไล่ทหารที่ตั้งมั่นอยู่ด้านบุงขลาแขวงเมืองเชียงแตงสตึงเตงและด้านเสียมโบก ทหารฝรั่งเศสได้เข้ายึดทั้งสองตำบลนี้ไว้ได้เมื่อช่วงเมื่อวันที่1เมษายน ปีรศ112หรือช่วงปีพุทธศักราช2436ขั้นมือวันที่2ได้ยาตาทัพล่วงเข้ามาถึงเมืองเชียงแตง บังคับให้หลวงพิพิธสุนทรท่องอิน และนายร้อยโทข้ามข้าหลวงไทยกับทหารอีกหนึ่งโหล ออกจากเมืองเชียงแตง โดย